แค่ชุดนี้ ชุดนี้ คือมื้อเที่ยงของเรา
Very sweet. Put some cheese.
มานวดอีกแล้ว Hello ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Kat กันอีกครั้ง ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยา เนื่องจากว่าเราก็มาเที่ยวแบบกระทันหันไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจ ขนาดไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจเนี่ย แต่ก็แต่งตัวมาเต็มที่เลย ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมง 6โมงเย็นน่ะ 6โมงเย็นกว่าๆแล้วด้วย และฉันเพิ่งตื่น อยากจะบ้าตาย แผนทุกอย่างที่วางไว้ก็คือ มันล่มไปแล้ว ก็คือวางแผนไว้ว่าแบบ เดี๋ยวพอมาถึงปุ๊บ เราจะไปทำอันนู้นเดินไปตรงนี้ แต่ก็คือมันล่มไปแล้วตั้งแต่บ่าย พอมาถึงสักพักหนึ่ง หัวตกหมอนแล้วคือหลับไปเลย หลับยาวด้วย ไม่อยากเชื่อเลย แล้วก็ที่สำคัญเราคิดว่าการมาครั้งนี้ที่พัทยาคือการมาครั้งแรกของเรา ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดแบบนั้นจริงๆนะ เพราะว่าช่วงมัธยมหรือช่วงประถมอะที่เคยมาทัศนศึกษาที่ทะเลเหมือนกัน แต่ก็คือจำไม่ได้ว่ามันที่ไหนอะ จำได้แค่ว่ามันคือบางแสนน่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าบางแสนมันคือส่วนหนึ่งของพัทยาป่ะ คืออันนี้คือไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ก็คือบอกหน่อยแล้วกัน แต่ว่าที่ชัดเจนเลยก็คือครั้งนี้เราคิดว่าเรามาพัทยาเป็นครั้งแรกจริงๆ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนรอติดตามต่อไปก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ตอนนี้ก็คือนึกอะไรไม่ออก ทุกคนเมื่อตะกี้เราลืมถ่ายตอนออกไปข้างนอก เดินไปหาของกิน ซึ่งเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวชุดนี้มา <laughs> ซึ่งมันช่วยแก้หิวได้แหละ เพราะตอนนี้ก็น่าจะ2ทุ่มกว่าๆแล้วอะใช่แล้ว และเราก็ อาบน้ำทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย ซึ่ง รู้สึกดีมาก ต่อมาเราก็จะมา Night Routine Skincare กันต่อ เราก็จะใช้ตัวนี้ ต่อมาเราก็จะใช้ตัวนี้ ต่อไปเราก็จะใช้วาสลีนทาปาก แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมาก เพื่อที่ว่าปากมันจะได้ไม่แห้ง แล้วเราก็จะมาทาครีมรักแร้ ซึ่ง เราใส่มันไว้ในกระปุกเล็กๆ แบบขนาดพกพา ช่วงนี้เรากำลังใช้ตัวนี้ในการบำรุงผมอยู่ เราก็จะนวดผม แล้วเราก็ พกที่บำรุงผมมาอีกอันนึง ซึ่งเอาเหยาะใส่กระปุก ในขนาดแบบพกพา ทุกคนคือคิดว่าตอนนี้เราก็ว่าจะไปนอนแล้ว เพราะงั้นก็ ไว้เจอกันอีกที ตอนไหนก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าเป็นพรุ่งนี้เช้าเลยก็แล้วกัน บ๊ายบาย Good night นะทุกคน Morning ทุกคน ก็เราแต่งตัวทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ เพิ่งไปกินมื้อเช้าเสร็จแล้วโดยที่ลืมถ่ายวิดีโอ ไว้ <sighs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็คือดูเหมือนว่าจะไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้น มันก็เลย ไม่รู้ว่า จะได้ทำอะไรหรือเปล่า บางที เราอาจจะหา โอกาส ไปเดินเล่นที่ทะเลนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ แค่เดินออกไปตรงนี้ก็เจอแล้ว นั่นไงทุกคน เห็นไหม เดินไปแค่หน้าปากซอยมันก็จะเจอแล้ว ก็อย่างว่าแหละ ทริปนี้มาไม่ได้แบบ เรามาแบบไม่ได้มีแผนอะไรอ่ะ เพราะงั้นก็เลย ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนดี โอเค แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่มีอะไรทำจริงๆ เราก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะไปเดินเล่นที่ชายหาดนิดนึง ไปเก็บภาพบรรยากาศ ก็ มาในครั้งนี้ก็ไม่ได้มาเพื่อที่ว่าแบบ ได้เล่นอะไรมากมายหรอก แต่ก็คือ อาจจะ มาเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนทัศนะสังคมอะไรต่างๆ ที่มันแตกต่างไปบ้าง ให้ได้ซึมซับ แล้วก็ค่อยกลับไป ลุยงานต่อ เรารู้แล้วว่าจะทำอะไร ตอนนี้เรามาเดินทัวร์ห้อง ที่เราอยู่ดีกว่า คือมันสวยมากทุกคนห้องที่นี่อะ แต่ว่ามันก็อาจจะรกๆนิดนึงนะ เพราะว่า มันก็รกอะ โอเค อย่างเช่นตรงด้านหลังเราตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาพวกเบาะ สวยๆเนี่ยเห็นปะ นั่งอยู่ตรงหน้าระเบียง ส่วนเราชอบจุดนี้ด้วยเหมือนกันมากๆ ก็คือจุดนี้ ซึ่งมันเป็นโต๊ะกระจกเครื่องแป้งที่แต่งหน้าแล้วคือมันแบบ ดูดิ มันสวยมากเลยอะ คือเราชอบเลยอะ นี่ก็จะเป็นพวกทีวี ลิ้นชักอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า ซึ่งในนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเยอะนะ ก็คือไม่มีเลยแหละ ก็ เรามาแค่ชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ใส่ไปแล้วเมื่อวาน แค่นั้น มีอยู่แค่3ชุด คือมาน้อยวันน่ะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนแบบโคมไฟ ห้องนอนก็จะรกๆหน่อย ประมาณนี้เลยเห็นไหม คือรวมๆแล้วคือเราชอบ โรงแรมที่นี่มากเลย แล้วเราก็จะเดินไปทัวร์ที่ห้องน้ำ ซึ่งเราก็ชอบมากเหมือนกัน มันก็จะรกๆหน่อย เพราะว่า มีแต่ของเรา มันก็เป็นกระจกบานใหญ่เห็นไหม สวยมาก คือไอ้ลวดลายตรงเนี้ยมันทำให้ดูเป็นแบบพวกในหนังอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำให้เราชอบอย่างเงี้ยเลย แล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ แล้วก็มี ที่อาบน้ำตรงนี้ ก็คือรวมๆแล้วคือมันสวยมาก แต่ ผิดนิดนึงคือว่าเสียงมันดังอะ ได้ยินปะ แบบโดยเฉพาะในห้องน้ำอะมันจะเป็นเสียงดังเหมือน มันน่าจะมีเครื่องอะไรสักอย่างเราก็ไม่แน่ใจ ชอบผมทรงนี้ของเรามากเลย ทรงมาม่า ทุกคนแล้วนี่ก็คือมื้อเที่ยงของเรา แล้วเราก็มากินสเวนเซ่น ทุกคนเราผิดเหรอที่เวลากินอะไรแล้วกินช้ากินเสร็จทีหลัง
It's very sweet. Got some cheese.
เป็นจุดเช็คอินที่เราอาจจะเดินไปถ่ายรูปไม่ถึง เพราะงั้นเราก็จะถ่ายเป็นวิดีโอแค่นี้ ทุกคนตอนนี้เรามานวดอีกแล้ว แล้วก็คือ เปลี่ยนกางเกง เดินมาคือร้อนมาก ตอนนี้คือ เหนื่อย ร้อน อยากให้ดูชุดวันนี้ของเรา จำไม่ได้ว่าให้ดูหรือยัง แต่จะให้ดูอีกรอบว่าวันนี้เราใส่ชุดอะไร อุ๊ย มันมืดเกินไปเปล่า และนี่ก็คือชุดที่เราใส่วันนี้ ซึ่ง ก็โอเค มันร้อนมาก หลังจากที่ไปเดินมา เอ้ย คือไปนวดมาใช่ปะ แล้วทีนี้ก็คือไปเดินเล่นๆตามข้างชายหาดถนน มาก็คือ เดินไปถึงตรงพวกผับบาร์ แล้วก็คือไม่ไหวแล้วอะ มันร้อนจริงๆ ยิ่งเราเป็นคนขี้ร้อนอยู่ด้วยอะ แต่ว่านี่เรายังไม่ได้กินข้าวเย็นนะ เดี๋ยวค่อยดูว่า วันนี้เราจะ กินอะไร ทุกคนคือดันมาถ่ายตอนที่เรากินอาหารหมดแล้ว เย้ เหมือนมีอะไรติดคอก็ไม่รู้ คือถ้าเกิดใครดูคลิปของเราจริงๆ พวกเขาคงจะรู้ความจริงว่าบางทีเราก็เพี้ยน <laughs> แปรงฟันกันดีกว่า จริง
Say he imagines he's running as if he's
ทุกคนตอนนี้เราก็
1 point behind.
ว่าจะ
He says he's willing to go anywhere and everywhere to get his message out to the voters.
นอนแล้ว หลังจากที่ อาบ น้ำ
And that mentality was on full display in Madison Square Garden last night.
เสร็จ แล้ว ก็อาจจะยังไม่นอน หรอกแต่ก็ คือ
Take a listen.
จะขอปิดคลิป
From within, the other side goes crazy.
แล้วค่อยเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยก็แล้วกัน
These are the people who are doing such harm to our country with their open.
บ๊ายบาย
So even 10 basis points, 0.1%, that wipes out your whole year of carry. So we actually prefer being, say in US high yield, things like CLOs that are still pretty decent quality, but are just giving you shorter spread duration. So just, in terms of your risk reward above sort of that targets. So I don't think you're going to get what we, and inflation is a big concern.
Firstly is chips and microelectronics. The second is quantum technology, and the third is AI. And so what happens next, those industries? So it's sort of an extension because we've seen, of course, a lot of export restrictions put in place.
VW but also having to tackle labour upfront with the steps here in to try and slow the match Shandong Gorky now with 50% chance.
ทุกคนตอนนี้เราก็เช็คเอาท์กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็
In an appeal to young men, AOC Tim Walz played Madden football on.